สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้วันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมนะครับ 2567 สวัสดีพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามนะครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ พอดีมาเจออีกหนึ่งโคมเป็นควายเลี้ยงของพ่อห้อยพ่อห้อยมาได้ใส่ครับ มาจากใส่
อำเภอแก่งสนามนางเขานี่แหละ
อ๋อใกล้เนี่ยเนาะ
ครับ
เอาคืออ้วนดีเท่าไหร่เนี่ย
มันม่านลูกได้หลายเดือนแล้วยี่เหลี่ยมมากๆแล้ว
ใกล้ที่ออกแล้วเหรอวะเตี้ย
ครับใกล้ออกแล้ว
ลูกตัวที่เท่าไหร่ในท้องนะครับ ตัวที่สาม
ตัวที่สี่แหละครับ
สามสี่นะครับเนาะ
ตัวสี่บ่ขาดดอก
ความสูง130ขึ้นอยู่พูดอะไรในท้องแล้วนะครับเนี่ย
ทับตัวครับทับตัว
โอ้โขมโต
ครับ
โอ้ท้องไงไปนี่รับประกันท้องแล้ว
แมนตรวจท้องได้
ที่นี่ อันนี้ลูกสาวเขาดีครับนะ
ครับตัวนี้มันจะเป็นน้องสาวเขาหรือหยังนี่แหละครับบ่เป็นลูกมันดอก
บ่แม่นลูก
ครับ
นั่นแสดงว่ามื้อนี้พ่อที่แยกกันบ่สองตัวเนี่ยว่าได้เปิด
แมนขายไผขายมันนะครับ
อ้าวสั้นคุยเรื่องสาวน้อยก่อน
สาวน้อยนี่ราคา
ว่าเท่าไหร่ครับ
บ่หลายดอกครับว่าล้วนเหรียญหมื่นกว่าบาทหนึ่ง
หมื่นเท่าไหร่พ่อ
16,000หนึ่งทำนี่
16,000 16,000 ละ
แต่ว่าตัวนั้นหลายบาทอยู่
ราคาเปิดออกเนาะ
ครับราคา
ต่อได้เลยครับเด้อมดแดงมดแดงออกพี่ครับมา มดแดงกับฝนตกลิ้นมันเข้ากันดีทั้งไหนบ่เนี่ย
อันนี้มันล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้เท่าไหร่พ่อตัวนี้เท่าไหร่พี่น้องมาต่อแล้ว
ครับ ตัวนี้
เท่าไหร่พ่อ
30,000ไปครับ
30,000
แม่มันไม่บ่นแม่มันดอกอายมัน
เอาขั้นสั้นเอาเบอร์มาก่อนมา
ครับ
ได้คุยกับเพื่อนครับนะ
080
ครับ
732 7148
พ่อให้มาจากสนามนางเนาะมันหมันนะพ่อเด้อมันหมัน
ครับ ครับครับครับ
อันนั้นพี่น้องในห้อยเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่
30,000ไป รับประกันท้องเด้อ
รับประกันท้องแล้วได้ครับนะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ควายของผู้ใหญ่สุชาตินะครับเป็นควายเลี้ยงนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับไว้เลี้ยงครับ
ได้มาหนึ่งตัวนะครับ
ประกันท้อง
โอ้ตอนนี้ท้องแล้วบ่ครับ
ครับท้องได้4 เดือนแล้ว
ผสมผู้ใดให้เราผู้ใหญ่อะ
ผสมโตครับผสมโตครับ
ผมตัว โอ้จากตัวแล้วครับนะตัวที่ใส่ในท้องเขานะ
ตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สามความสูงนะครับ
สูง 131
เป็นควายบ้านๆนะครับนะ
ครับ 131
131 32บวกลบนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
เท่าไหร่ครับเปิดไว้
เปิดไว้22,500
2225
ครับ
เรียกงามเลยนะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ 2225 ต่อรองได้ครับ
ราคานี้ต่อรองได้ การบ่ไก่กับไปส่งให้พี่น้องอยู่เนาะ
บอกไก่กับไปส่งครับเป็นควายเลี้ยงอยู่
มาผู้ใหญ่ที่ขอเบอร์ได้นะครับ
062-579-8707
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งคอเพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไปโทรหาผู้ใหญ่เลยครับเด้อ
ครับผม ครับครับ
ผู้ใหญ่มันหมานนะครับเด้อมันหมานเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดก่อน
ครับผมครับ ครับผม
ให้ผู้ใหญ่เขาหุ้มเลยครับไป
ครับครับ
ผู้ใหญ่ ไอ้จุงมาใส่ครับ อ๋อ สองตัวนะเตี้ยเอาหมาน่าแต่ผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่เรามาจากทางบ้านมุงค่าได้ครับนี่หลายเท่าไหร่ผู้ใหญ่
ตัวนี้ว่าไว้ไอ้เพิ่นขายเพิ่น15,000เนี่ย
บักผู้เดียว
บอกผู้12,000
อ๋อเอาหมันแล้วผู้ใหญ่เรามาจากทางบ้านมุงค่า พอดีมาเจอพ่อห้อยแล้วมาจากทางหนองบัวแดงนะครับได้ควายเลี้ยงมาสองคมนะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ้งอีหลาตัวนี้กับลูกก่อนลูกเป็นลูกสาว ลูกสาวได้จากเดือนแล้วนะพ่อ
ลูกได้6-7 เดือนเนี่ยครับ
แล้วที่นี่ตอนนี้ได้ครับท้องเขาแม่ ผสมแล้วจีครับ
เนี่ย ผสมแล้วมัน แม่มันทับพ่อคอกมัน
อ๋อตัวที่เท่าไหร่พ่อในท้องแล้วนะ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองความสูงได้พ่อ130พ่อได้บ่
ได้หรอครับ
เดี๋ยวผมก็เก็บรายละเอียดพ่อเปิดเท่าไหร่นะแม่ลูกนะลูกเป็นลูกแม่นะครับ
36ครับ
36,000ราคาเปิดนะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้เลยครับเด้อ
เราได้อยู่สันมาขายได้
มาอีกคมหนึ่งครับเป็นลูกผู้มาพ่อมา เป็นลูกผู้ลูกอายุบักหลานี่ที่เป็นน้องตัว
ครับน้องน้อยนึงครับ
แรกมาหันน้อยนึงแต่ว่าอีหลานี่คือที่ ได้จากตัวแล้วเนาะลูกเลยพ่อ
ได้ลูกสามแล้วครับลูกสามลูกสี่
เขาเอิ้นทรงอย่างไรพ่อเขานะ
เขาเอิ้นอย่างไร
นี่ก็ควายเลี้ยง
ควายเลี้ยงบ่ควายเนี่ยก็ได้
แต่เวลานี้ อีหลานี่อยากต่ำก็ตัวบังหันน้อยนึงนะครับคิงก็ว่าสู้บังหันหรอกนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อได้เปิดไว้พ่อ
เสี่ยวสาวสาม
ตัวเนี้ยตามคุณภาพสินค้าเนาะลูกเป็นบักหลาน้อย เบิดแล้วบอกพ่อมาส่งผมที่นี่จ้ะ
ครับมีเท่านี้ครับ
มาขอเบอร์ที่ไหนพ่อ
เบอร์098
ครับ
33โอน098แล้วก็003
003
2637
พ่อห้อยอย่างครับ
สักครับ
มาจากหนองบัวแดงนะพ่อเนาะ
น้องบัวแดง
พี่น้องอย่าได้ควายไปเลี้ยงนะครับเด้อได้มาสองคมต้องค่อยโทรต่อรองเราครับคันบ่ไก่ก็ไปส่งให้พี่น้องได้ยินนะพ่อเนาะ
ครับครับธรรมดา
รับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
ครับรับประกัน
อันนี้เป็นลูกผูด้วยครับบักลาเนี่ยเป็นลูกผู พ่อลูกบ้านนะพ่อเนาะ ลูกบ้านนะครับเนี่ยเนาะ อมล่อมดีแล้วนี่ก็ได้ ฮะ
นั่นนี่เป็นลูกเข้าเจริญเลยครับ
โอ้ท่านได้ฉีดยา พยาธิให้เขาหรือยังล่ะพ่อ
ยัง
ก็อาจจะมีพยาธิก็ได้เนาะเป็นท้องไข่อ่องป่องท่านดอก แต่ว่าเนื้อหนังแม่เขาเนี่ยโอเคอยู่ครับเนี่ย มันหมานเลยครับเด้อพ่อเด้อมันหมาน